ไปต่อที่เพชรบุรีนะครับ คุณอัศวินบอกว่ากรมชลประทานมาปักเขตในที่ดินปทพ5นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณบินครับผมอัศวินปัจฉิมครับ
ครับ ครับ มีปัญหาอะไรครับ
คือผมครอบครองที่ภบต.5มาตั้งแต่ปีก่อน36แล้วก็จู่ๆเมื่อประมาณต้นเมษายนนี่ครับชลประทานมาปักเขตว่าเป็นของชลประทานในพื้นที่ผม2 ไร่ตรงนั้นนะครับซึ่งผมเป็นที่ภบทมาชำระภาษีมาตลอดก็มาพักการชำระเมื่อมาสมัยท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ตอนนี้ผมสอบถามไปแล้ว ปรากฏว่าเขาบอกว่าผู้ประทานผู้ใช้น้ำของชลประทานมาปักแล้วผมก็สอบถามไปก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อให้จนกระทั่งเป็นเวลานานแล้วก็ยังไม่ได้ทราบเรื่องก็เลยกลับเรียนคุณถนอมครับว่าจะให้ผมจะประสานงานยังไงได้ครับผม
อยู่อำเภออะไรอะครับเนี่ย
อำเภอชะอำครับอำเภอชะอำตำบลดอนขุนห้วยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
อืม เขามาปักอะไรอะครับ
ปักเขาบอกว่าเป็น ในพื้นที่ผมเขามาปักเอาป้ายเอาหลักเขตมาปักว่าเป็นพื้นที่ของชลประทานผมก็ใช้พื้นที่นี้มาตั้งแต่ก่อนปี36นะครับใช้มาโดยตลอด
โอเค โอเคแล้วคุณมีหลักฐานเสียภาษีไหมครับ
ที่มีครับผมมีหลักฐานพื้น โฉนด พื้นที่ภบท2 ไร่ด้วยแล้วก็ภาษีเก่าก็ยังมีใบภาษีเก่าอยู่ก็มายุติตอนที่ช่วงท่านนายกพลเอกประยุทธ์
อืม ใช่ครับใช่ครับเขาไม่เก็บภาษีเลย
ว่าต้องให้ ท้องถิ่นครับผม
แล้วทราบไหมครับว่าทำไมเขาไม่ได้เก็บภาษีอีกครับทราบไหมครับ
อ๋อท่านนายกพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ให้ท้องถิ่นเก็บภาษีภบท5ครับก็ตั้งนั้นมาแต่ผมหลักฐานเก่าย้อนหลังไปผมก็
อืม
ชำระมาโดยตลอดครับผมแล้วก็
คุณ
อีกส่วนหนึ่ง
อัศวิน คุณอัศวินคุณอัศวิน
ครับ
อัศวินนะกติกาไม่เล่ายาวถามแค่ไหนตอบแค่นั้นนะผมได้ประเด็นที่คุณถามผมถามคุณแล้วจงใจจะถามคุณนะ
ครับผม ครับ ครับครับ
ว่าคุณทราบไหมว่าทำไมท้องถิ่นถึงก็ไม่เก็บภาษีบำรุงท้องที่คุณแล้วคุณอ้างนายกใช่ไหมว่าไม่ให้เก็บใช่ไหม
ครับ ครับผม
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างที่คุณพูดนะครับ
ครับผมครับ
คุณจะฟังที่ผมพูดไหมอ่ะ
ได้ครับ ทราบครับ
ในความเป็นจริงก็คือว่าที่ภบท5นั้นเป็นที่ของรัฐไม่ใช่ที่ของนายอัศวิน
ครับผม
คุณครอบครองที่ดินของรัฐโดยคุณไม่มีกรรมสิทธิ์คุณเป็นแค่ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินนั้นแต่ถามที่ดินนั้นเป็นของใครเป็นของรัฐ
ครับ ครับผม
อืม
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ย ท้องถิ่นเนี่ยเขาเก็บภาษีอ่ะคุณก็ไปเสียเขาเรียกภาษีดอกหญ้า
ครับผม
นะก็ไปเสียต่อมาพอไอ้ความที่ชาวบ้านเสียภาษีนี่แหละชาวบ้านอ้างว่านี่ของผม
อืม
อ้างกรรมสิทธิ์ว่านี่ของผมนี่ของฉัน พอ ทั้งที่เป็นของรัฐ
อืม
ครับผม
พอชาวบ้านอ้างเนี่ยรัฐจึงไม่เรียกเก็บภาษีเสียเพื่อไม่ให้เกิดข้ออ้าง
อืม
เห็นชัดไหมมันไม่ใช่เรื่องของที่คุณอ้างว่านายกสั่งว่าไม่ให้เก็บมันเป็นเรื่องชาวบ้านอ้างไปบุกรุกไปครอบครองที่ดินหลวงอ่ะ
ครับผม ครับครับ ครับผม ครับ
อืม
แล้วอ้างว่าเป็นของตัวเอง
ครับ ครับผมครับ
จากการที่ท้องถิ่นมาเก็บภาษีเขา อ้างความเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับครับ ครับครับผม
ที นี้ของคุณกลับมาก็คือว่า ถ้าที่ดินเนี้ยไม่ใช่ที่ป่าสงวนไม่ใช่ที่ราชพัสดุหรือที่ป่าไม้นะครับ
ครับผม
คุณมีสิทธิ์ที่ครอบครองและสามารถขอออกโฉนดได้ซึ่งเขาจะต้องเข้าโครงการบอกดินคุณเคยบอกดินไว้ไหมบอกหรือไม่เคยบอก
ครับผม ทำไว้แล้วครับทางที่ดินออกโฉนดออกมาตรวจสำรวจแล้วครับ
ถ้าทำ
ครับทีนี้ผมก็แจ้งให้ทางชลประทานทราบไว้ส่วนหนึ่งครับผม
สำรวจแล้ว โอเคอันนี้คุณก็สามารถที่จะโต้แย้งคัดค้านทางชลประทานได้ในขณะเดียวกัน
ครับ ครับ ครับผม
ชลประทานเขาก็ต้องพิสูจน์ได้ว่านี่คือเขตชลประทานก็พิสูจน์กันถ้าเขาเข้ามาในที่ดินของคุณนะครับ
ครับผม ครับผม ครับครับ
คุณไม่ยอมรับการเข้ามาของชลประทาน หรือจะเข้ามารัฐบุกรุกคุณโดยไม่ชอบก็ได้นะ
ครับผม
อืม
คุณฟ้องศาลปกครองได้ครับเป็นสิทธิตามกฎหมายเลยฟ้องศาลปกครอง
ครับผม ครับครับ ได้ครับ ก็
วิธีการเป็นอย่างนั้นนะเป็นการพิสูจน์สิทธิ์กันครับ
ถือ ได้ครับก็คือตอนนี้ทาง ที่ดินเข้ามาสำรวจก็ออกว่าไม่ได้ติดที่ดินของรัฐที่คุณถนอมบอกนะครับแล้วก็บอกออกได้
ถ้าอย่างนั้นก็รอรังวัดออกโฉนดใช่ไหม
ได้ครับได้ครับตอนนี้ดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเป็นที่ของชลประทานเนี่ยที่ดินเขา
ที่
กรมที่ดินเขาจะบอกว่าออกให้ไม่ได้แต่ถ้าบอกว่าคุณค่าบอกดินแล้วบอกออกได้เนี่ยของคุณได้เปรียบละนะ
ครับ ครับผมมีเอกสารมาแล้วครับ
โอเค โอเคงั้นผมเอาตามนี้นะ
แล้วก็เข้ามาสำรวจแล้วครับ
คุยจบแค่นี้นะถ้าอย่างนั้นนะสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับต้องก็วิ่งครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ